โอเคค่ะ
ให้หนูแชร์ได้นะคะได้หนูแชร์ได้เลย
มาแล้วนะคะศิลปินสองสาวของเราค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวมาสัมภาษณ์กันสดๆนะคะแท็บบี้แล้วก็น้องเอมเรียกน้องรู้สึกว่าเอาใครหลบฝนอยู่นะคะ เดินช้อปปิ้งกันใน Big C นะตอนนี้ เดี๋ยวรอติดตามค่ะ สัมภาษณ์กันสดๆนะคะ รับฟังได้ที่ BigC Radio แล้วก็นี่ติดตามผ่านทางไลฟ์สดๆ ผ่านทางแฟนเพจ BigC Radio ด้วยทักทายศิลปินหน่อย
มัน
สวัสดีค่ะเจ
สวัสดีคะ
ทัก่ทายนะคะ เอมเองค่ะจาก AF11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แท็บบี้ค่ะ จาก AF6 นะคะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นนะมา BigC Radio อีกครั้งหนึ่งเป็นปีแล้วไม่ได้มาเยี่ยมเยือนเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เอาจริงๆแท็บมาครั้งแรก
จริงเหรอ
มาครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
มีแฟนๆเข้ามาทักแล้วนะคะเนี่ย
ทักทายกันไปเนาะ
อ๋อมีคนเข้ามาทักแล้วเหรอ
ได้เลยก็ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายในเวลางานกันเนาะก็หวังว่าวันนี้เราก็จะได้ลางานไปพร้อมกันเนาะฟังเสร็จ
อืม
ใช่
ก็ได้กลับบ้านไปด้วยกันเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ข้างนอกก็กำลังฝนตกพรำๆ
โอ้
อากาศกำลังดีนะคะ
วันนี้แบบ ผ่าฝนเรียกว่าผ่าฝนมาที่นี่เลย
หาฝนมา รีบวิ่งจูดขึ้นมาเลยนะคะ
ถูกต้อง
ก็หวังว่าฟังเพลงด้วยกันนะคะ
นี่โปสเตอร์นี่เอ็มน้ำยังอยู่เลยค่ะนี่
เออ ยังไง
โปสเตอร์ยังอยู่เลยนะคะแล้วก็มีน้องนนท์
เอาที่สบายใจ นี่ข้างหลัง่เองมีโปสเตอร์ Love Status
นี ไหน อ๋อนี่ค่ะนี่จะเอ๋มองไม่เห็นเพราะว่าตัวเองบังอยู่นะคะโปสเตอร์
นี่ค่ะ
Love Status
นี่ น้องเอมนะคะ
น้องเอ็มนี่พี่แทบอยู่ไหน
พี่แท็บอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่นี่แต่ชุดอาจจะไม่คุ้นไงชุดไม่เหมือนเดิมทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่อันนี้เป็นชุดเรียบร้อย
นี่แล้วก็มีของ EDC Journey นะคะ
ใช่แล้ว
โอ้ที่นี่ก็เหมือนจะ ค่าย True ก็เหมือนจะแบบ <laughs> มีน้องโพสด้วยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณ
มา น้องโบ๊ท
Big C Radio มากๆนะคะที่ให้โปสเตอร์พวกเราอยู่กันเยอะเหมือนกันเลย
เดี๋ยวน้องโบ๊ทจะมีเพลงใหม่นะคะ
ใช่โปรเจกต์นี้ก็มีน้องโพสด้วย
ใช่ น้องโบ๊ท จะนำเพลงช้าไปไหมเธอของพี่พัชชานะคะนำมา rearrange ใหม่ เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าเป็น live band มากขึ้น แล้วก็จะเป็นในมุมมองของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวรอติดตามฟังกันได้ที่นี่แหละค่ะ BigC Radio
ครับผมยังไงก็ มีอะไรก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ
ส่งคำถามมาในไลฟ์ได้เลย
ส่งคำถามมาได้นะคะแต่จะตอบไม่ตอบอีกที่เรื่องหนึ่งนะ <laughs> ส่งมาทักทายกันได้เลย
<laughs> จะพยายามตอบนะคะ
แต่พยายามตอบไม่ได้
ส่งคำถามมาก็ได้ว่า เอ๊ะ น้องเอมนี่เคยแอบรักคนเพื่อนไม่สนิทเพื่อนสนิทอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า
ยังไงโปรเจกต์นะคะ tie-in กันตลอดนะคะช่วงนี้เป็นช่วง PR ค่ะ
ใช่แล้ว
เราจะ
เราจะขายของ
ต้องรู้สึกตามเพลง
<laughs> เราจะต้อง
ยกเว้นพี่แท็บนะไม่ต้อง
คือ
อิน
เรียกว่าเป็นเรื่องราวในอดีตละกัน
ในอดีตทุกคนต้องเคยผ่านมาแหละ
ใช่ ทุกคนก็ต้องเคยแบบว่า
อกหักอะไรมาเรื่องธรรมดา
มีอารมณ์แบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะ in love ไปแล้วอะไรเงี้ย
นั่นแหละเราก็หมั่นไส้นะคะคนนี้เขาก็แต่งงานเรียบร้อยแล้ว
อะไร หวั่นใจอะไรวะ
เราก็ยังอยู่ใน process แบบทำมาหากินนะ
แหมยังเด็กอยู่ก็อย่างนี้แหละ รออีกสักพัก
เด็กอยู่รอเด็กอยู่
สักพักสัก4-5 ปีนะอะ
ก็จริงๆไม่ ทุกวันนี้ไม่ค่อยคิดเรื่องแต่งงานอะ
เออ
มันแบบเหมือนแบบถ้าเราเลี้ยงตัวเองได้อยู่ได้เราโอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แน่นะถ้าเกิดแบบ
นี่ไง ผู้หญิงยุคใหม่
เปรี่ยวขึ้นอะ
เอาเปรี้ยว
<laughs> แบบแก่แล้วเปลี่ยวทำไงอะโตเดี่ยวเหงาจังก็ไม่แน่
ใช้คำว่าเปรี้ยว ไม่หรอกตอนพี่อายุแบบอายุเท่าเอ็มพี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานเลยอืม
ใช่ไหม อยู่ที่เขามันขอด้วยแหละ
แต่ว่าไม่
อยู่ที่แบบเขาจะขอเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่อุ้ยพออายุสักประมาณหนึ่งจะเริ่มคิด
มันจะเริ่มคิดละว่าเราจะต้องแบบยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ ประมาณนี้
นั่นแหละยังไงก็ฝากคำถามมาได้นะคะว่าพี่แท็บจะมีน้องเมื่อไหร่เลยก็เดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบให้ทุกคน
เริ่มหนาวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องน้องนี่ไว้ก่อนเลย
ทุกไปทุกที่ทุกคนถามนะคะคำถามนี้จะมีน้องเมื่อไหร่ไหนเดี๋ยวเอ็มไปแชร์ก่อนนะคะที่เพจ
จริงๆค่ะ
Big C Radio ค่ะ
โอเค
ไปเอามือถือลงมาเสียดายมากเลย
นี่เราจะแชร์เข้าแฟนเพจเรานะคะ
ใกล้เข้ารายการแล้วนี่
เดี๋ยวจบเพลงนี้เข้านะคะ
ตื่นเต้นเลย
มาแล้วค่ะ เจ้าของเสียงเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะปล่อยมือแท็บบี้
เย้
เย
ต้อนรับด้วย
สวัสดีค่
้
มาพร้อมกับน้อง
ะ
AIM SATIDA สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย
วันนี้มาแพ็คคู่เลยต้อนรับเข้าสู่
้
Big C Radio ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาคู่แต่ว่าไม่ได้ร้องเพลงคู่กันเขามา
ใช
ใช่
แยกงั้นเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยกับแท็บบี้ก่อนก็แล้วกัน
่ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือเราจะคุยกับน้องโบ๊ทก่อนดี
เฮ้น้องโบ๊ทลูกเอ๊น้องโบ๊ทอยู่ด้านหลัง
น้องมดอยู่นี่ลูก
เห็นเพลินพูดถึงน้องโบ๊ทสิริโรจน์ไปอ้าววันนี้มากันนะคะสองสาวอ่ะแท็บบี้จบไปเมื่อสักครู่นี้เพลงปล่อยมือ
นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเธอแนวได้ขนาดนี้แนวด้วยการแต่งตัวด้วยนะทำไมแบบ cool ได้ขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างกับเพลงนี้
ค่ะก็สำหรับเพลงปล่อยมือนะคะ original เนี่ยเป็นของน้องฟาร์มปณิธานน้องฟาร์ม The Voice นะคะแล้วก็ชอบเพลงนี้มากซึ่ง ได้ถูกนำมาแบบ rearrange ใหม่นะคะอยู่ในโปรเจกต์ Love Status เพลงรักที่ไม่รักเนี่ยซึ่งเพลงโปรเจกต์นี้เนี่ยเรานำเพลงที่เคยฮิตในค่าย True Fantasia แล้วก็แอมที่มียอดวิวสูงๆแล้วก็แต่ละเพลงเนี่ยก็มี ประโยคเด็ดในเพลงที่สามารถนำไปตั้งเป็น status ได้
อืม
ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แท็บก็เลือกเพลงนี้คือเพลงปล่อยมือนะคะแล้วก็ได้พี่แม็กซ์สรันค่ะนำมา
ค่ะ
rearrange ดนตรีใหม่เป็นแบบเวอร์ชันจากเวอร์ชันผู้ชายเนี่ยก็เป็นเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็เปลี่ยนดนตรีเป็น
อืม
mellow R&B ที่ฟังสบายๆมากขึ้นแล้วก็หวานๆค่ะ
แต่ว่าแอบแฝงด้วยความหนักแน่นแฮชแท็กมาพร้อมกับประโยคนี้บอกว่าทีมไม่ชอบให้มาสงสาร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสะบัดบ๊อบหนึ่งที
ใช่แล้วใช่แล้วก็คือว่ามันเหมือนกับเป็นสถานการณ์ของ คู่รักที่แบบว่าเขาไม่รักเราแล้วล่ะแต่ว่าเขายังคงคบกับเราอยู่ด้วยความ
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าสงสารไม่อยากทำให้เราเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
คนโดนกระทำมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่รักแล้วเนี่ยปล่อยมือเราไปดีกว่ามันจะเจ็บกว่าถ้ายังอยู่ด้วยกันด้วยความสงสารอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันจี๊
เออ
ดขึ้นมามันโดนนะคือหลายคนก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบ
ค่ะ
ใช
นี้อ่ะคือ่รั้งเราไว้ทำไมอ่ะคือถ้าจะไปก็ไปเลยดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นอะไรแบบนั้น
งั้นก็ให้กำลังใจหน่อยซิใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อ่ะจะบอกเขายังไงดีน้องแท็บบี้
ค่ะ คือแทบรู้สึกว่ามันอาจจะต้องกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแทบคิดว่าสงสารตัวเองตัวเองสงสารตัวเองก่อนนี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ได้เปิดโอกาสตัวเองให้ได้เจอคนใหม่ๆที่น่าจะรักเรามากกว่านี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันไม่ง่ายนะคือเขาอ่ะหมดรั่กเราแล้วแต่เขา
ใช
อืม
ยื้อแต่เราอ่ะไม่ได้อยากจะไปเพราะเรายังรักเขาอยู่นี่สิความเจ็บปวด
ใช่ ใช่ค่ะยากมากๆจริงๆเรื่องนี้มันอาจจะต้องแบบมีคนรอบข้างเป็นกำลังใจให้แบบด้วยมากๆอะไรเงี้ยค่ะกว่าจะผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาได้
ค่ะ
กับเพลงพี่แท็บเอ็มรู้สึกว่ามันเข้าถึงคนได้ทุกคนจริงๆนะคะในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเวลาที่คนคนนึงหมดรักไปแล้วแต่คนคนนึงยังรักอยู่สุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เราต้องสิ่งที่เราต้องทำคือยอมรับก่อนว่าเขาไม่รักเราแล้วนะ
ใช่ ได้นะเอมบอกมา
ใช่
คือ
เอาแต่เขาก็ยังอยู่อ่ะเขาก็ไม่ไปไหนนะหลอกตัวเองไปวันๆนะ
ใช่มันคือการหลอกตัวเองค่ะจริงๆสิ่งที่คนที่อยู่ตกสถานการณ์แบบนี้คือต้องยอมรับแล้วก็
อืมยอมรับ
คือบอกตัวเองว่าเขาไม่รักเราแล้วนะไปเถอะไปหาคนที่รักเราเถอะอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นที่คือรู้สึกแบบนี้เราก็จะบอกว่าเฮ้ยก็เขาไม่ได้ไปอ่ะแปลว่าเขาก็ยังมีใจ
ใช่ค่ะ
หลอกตัวเองไปงั้นแหละ
อืม
แต่คำว่ามีใจคำว่าสงสารเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่เราจะอยู่
ใช่
ค่ะ
เจ็บปวดแต่ว่าเป็นความจริงที่เชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีประสบการณ์แบบนี้นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือมันเจ็บปวดค่ะจริงจนไม่อยากจะยอมรับแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องทำใจออกมาจากจุดนั้นให้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นศาลาคนเศร้าเรา3คนนะคะสัมภาษณ์กันอยู่นะคะเพลงที่เคยเอามาเอากลับมาที่น้องเอมกันบ้างดีกว่ากับเพลงไม่สนิท
<laughs> สาระคนเศร้า ค่ะ อืม
เป็นยังไงบ้างกับการเลือกเพลงนี้มา
จริงๆทั้ง8เพลงเป็นเพลงสาระคนเศร้าหมดเลย
ใช่
<laughs> ก็เพลงนี้ค่ะมันค่อนข้างจะเจาะจงความสัมพันธ์เนี่ยค่ะคือเพลงอื่นๆเนี่ยจะพูดถึงคนรักกันเลิกกันแต่เพลงนี้ค่อนข้างจะเจาะจงในแง่ของความรักที่เป็นรูปแบบของเพื่อน
ค่ะ
อืม
ความรักที่แอบรักเพื่อนสนิทตัวเองเอ็มเชื่อค่ะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยอย่างเอ็ม25ปีแน่นอนมันต้องมี
มันต้องมีช่วงนั้นอ่ะ
ความรู้สึกแบบ ความรู้สึกชอบเพื่อนในห้องหรือแบบชอบคนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนำความรู้สึกเนี้ยมาร้องให้คนดูแล้วก็คนผู้ฟังทุกคนน่าจะเขาเรียกว่า relate ได้กับเรา
อืม
อืม
ตอนถ่ายทอดเพลงนี้เราต้องเอาตัวเองไปอยู่ณจุดนั้นใช่ไหมน้องเอม
เราก็กลับไปคิดแค่ว่าถ้าเราแอบรักคนคนนึงแต่ถ้าเราพูดประโยคนี้ออกไปเราเสียเขาทั้งชีวิตเลยนะ
อื
เราจะทำยังไง
อืม
ม
มันก็เลยเป็นการถ่ายทอดด้วยอารมณ์คือเพลงของเราสองคนเนี่ยเป็น R&B ซึ่งมันจะมีความแบบหม่นๆอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
จ้ะ
อือฮึ
มันก็ง่ายมากที่จะไปกับดนตรีเพราะว่าได้พี่แม็กซ์สลันมาช่วยแล้วก็พี่แท็บอะค่ะมาทำดนตรีให้มันก็เลยแบบออกมาหม่นๆกรุ่นๆนิดนึง
ดักดักนิดนึงเท่
แต่ถ่ายทอดออกมาได้กินใจนะ ความสามารถของเธอสองคนนี้เสียงนี่สุดยอดชอบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ๆขอบคุณค่
มาก
ะ
ะ
แล้วความพิเศษของเพลงที่น้องเอมเลือกมาร้องนะคะเห็นบอกว่ามีชินชินวุฒิมาร่วมด้วยนี้มาทำอะไรพิเศษร่วมกันคะ
ใช่ จริงๆเพลงเอมอะค่ะเป็น groove ที่สามารถเต้นได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีพระเอก MV คนหนึ่งที่มาช่วยเราในด้านแบบการเต้นหน่อยอยากมีความเต้นคู่เพราะว่าเพลงมันเป็นสื่อความรักของเพื่อนสนิท
อืม
ก็เลยติดต่อพี่ชินไปค่ะแล้วก็เป็นเพลงแรกที่พี่ชินมาเป็นพระเอก MV ของใครเลย
อืม
อืม
ใช่ปกติพี่ชินจะไปร้อง featuring อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตพี่ชินเลยที่พี่ชินมาร่วมเป็นพระเอกเต็มตัว
อืมต้องเต้นกันด้วยนี่
ค่ะ เต้นแล้วก็มีโชว์
อ๋อ
step แบบเข้าเต้นคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งค่อนข้างจะยากเพราะว่าดนตรีเป็น R&B แล้วก็เป็น medium
อือฮึ
ซึ่งถ้าฟังจาก groove เนี่ยก็อาจจะแค่โยกแต่ว่าถ้าเต้นเป็นแบบทุกเม็ดตึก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 เก็บทุก beat อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจอยากให้ใครที่ลองฟังนะแล้วก็ไปดู MV ได้แล้วค่ะ
ค่ะเอาพูดถึง MV ตอนนี้ติดตามชมกันได้แล้วช่องทางไหนบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
คะ
ก็อย่างของแท็บนะคะ ตอนนี้มีอยู่ใน Line TV แล้วก็ใน YouTube นะคะ
อ่า
MV สามารถ search เข้าไปดูได้เลยค่ะ ส่วนของน้องเอมนี้มีใน Line TV แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพลงของเอ็มนะคะปล่อย MV แล้วก็เพลงได้ฟังได้แล้วใน Line TV แต่แบบที่ใน YouTube Official นะคะ จะเป็นวันที่ 7 เดือน 7 ปี 2017 ค่ะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลวันศุกร์นี้จะได้ฟังกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะให้กำลังใจกันได้นะคะนี่ก็เป็นแค่ศิลปินส่วนหนึ่งจาก Love Status เป็นโปรเจกต์พิเศษ
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
ค่ะ
ทยอยมาเรื่อยๆอย่างแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอพูดนิดนึงแล้วกันว่ามีใครบ้างนะคะ
ได้เลยได้
อ่า
เพลงแรกที่ปล่อยไปนะคะเป็น
เลย
1991 นะคะ เป็นเขาเรียกว่า boy band หรือ girl group อะไรประมาณ
กึ่งกึ่งค่ะกึ่ง
เมาส์มอยเธออย่าเมาส์
เอามาไม่ได้หรอมาไม่ได้หรอ
คนนั้นเขามาอย่างหล่อเลยคนนั้นมาอย่างหล่อเลย
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่า
คนสำคัญที่ไม่สำคัญนะ
ใช่
จ้า
คะ
ค่ะต่อมาเป็นน้องใบหม่อนนะคะ สาวเสียงห้าวหน่อย
อืม
กับเพลงคงไม่ทันค่ะ แล้วก็เป็นพี่แท็บบี
เอาเป็นเพลงป้ล่อยมือนะคะ เป็นเพลงอันดับที่3แล้วก็
แล้วก็เพลงเอมอันดับที่4นะคะ แล้วก็ที่ปล่อยมาแบบร้อนๆสดๆเลยก็คือสาวคนนี้ค่ะ พี่ซานินั่นเอง
ใช่
ค่ะ
กับเพลงคนรักหรือแค่รู้จัก
ใช่ใช่ได้ฟังแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อไปอีก
จัดไป
6 7 8 เนาะยังไงติดตามได
ใช่ค่ะ ติดตามกัน้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทยอยติดตามกันได้กับโปรเจกต์พิเศษนี้ Love Status นะคะเอาทักทายแฟนๆที่เขาเดินช้อปปิ้งในห้างบิ๊กซีหน่อยสองสาวนี้ใครไปสาขาไหนบ่อยที่สุดเล่าได้เลยนะ
โอ้ยบ้านอยู่อ่อนนุชค่ะ ไปสาขาอ่อนนุชบ่อยมาก
เอาปรบมือ
แล้วอยากจะบอกว่าเขินมากค่ะ เพราะว่าแทบคุ้นเคยกับเสียงนี้มากรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ได้เจอตัวจริงอ่ะตื่น
ได้เจอตัวจริงใช่ไหม
เออ
เต้นจัง
ค่ะถ้ามีการชมดีเจเดี๋ยวดีเจจะเปิดเพลงให้ทุกชั่วโมงเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขอบคุณมากค่ะ
น้องแท็บบี้สาขาอ่อนนุชส่วน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอมไปไหนหน่อย
ของเอมก็ต้องเป็นบิ๊กซีลาดพร้าวเลยค่ะบ้านอยู่ฝั่งนี้ก็จะเดินบ่อยใช่ยังไงก็ฝากผู้ฟังที่บิ๊กซีด้วยนะขอเพลงพวกเรากันเข้ามาได้ค่ะ
เอาใกล้ๆแถวๆนี้แหละ ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆสองสาวแท็บบี้และเอมสาธิดานะคะเปิดไปกับเพลงปล่อยมือของแท็บบี้ไปแล้วเดี๋ยววันนี้ขอส่งไปกับเพลงไม่สนิทของเอมก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ อ่า เยี่ยมเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆมาพูดคุยสัมภาษณ์กันสดๆกับทาง BigC Radio ของเรานะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะ
บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ